อ๋อแม่แล้วครับ
ตัวแรกครับ
ตัวแรกกี่โมงเนี่ยภูมิ
เวลาตอนนี้5 ทุ่มพอดีเป๊ะ
5 ทุ่มพอดีเป๊ะ สวัสดีครับมาครับวันนี้เจอกันที่ร้านนายเอกนะครับ เอาแวะเอาอุปกรณ์ตกสปิวครับ
ร้อยสั่งได้วะ เออ
ได้มาเว้ยแม่ก่อนแม่ก่อนเนี่ย
โอ้ย
เอกอยู่ครับนี่
เอกไปไม่บ่อยวะ
อ๋ออยู่แม่เมยครับพอดีผมสร้างนั้น ที่วางสปิวไว้ครับ อันหนึ่งอ่ะโอ้แกไว้ทางไหนกัน
ตั้ง
หน้าว่ะ
มันเนี่ยกัน มาแล้วครับ มาดูครับ เนี่ยมาก่อน ได้แล้วครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์กัน นี่ชุดอะไรครับบอก
ราคาดีเท่าไหร่
390
390
ไอ้นี่หมายถึงเราเลยแต่ว่าปัน
ไอเอกอยู่แม่เมยครับ ไปมาเจ้าแล้วครับ
นะ
ไปนั่นมาเจ้าแล้วกันครับ
เดือนไหนร้อย
นี่500หรอ
ครับไม่500ครับ
900
ครับผมครับ
500
ครับ
เอาเดี๋ยวผมส่งไปเลย
ระหว่างสั้นลุยกันครับ
จะใส่ไอ้หยังเนี่ยพี่ชุดปลานิลก็ว่าหยัง
อ๋อตอนนี้นะครับ เป็นชุดปลานิลนะครับลองเอาชุดปลานิลลงก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่วังซ่านนะครับอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ ก็ จะลองเล่นงานปลานิลก่อนนะครับ แล้วก็ ห้วยเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ ใส่ตะกร้อ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นั่นหลอกมันนี่ โอเค
หืม
หยุดเลย ครับกราบสวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำ แม่วังส้านนะครับอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับวันนี้ก็มากัน ออกบ้านมากับสองคนกับน้อยภูมินะครับ นะครับวันนี้ครับน้อยภูมิครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปแล้วนะครับ8หลังนะครับนะครับลงเบ็ด10ฟุตนะครับเอาคัน10ฟุตมา12คันนะครับก็ลงมาแล้ว8หลังนะครับแต่ลงชุดปลานิลนะครับชุดปลาเล็กนะครับ เดี๋ยวตอนค่ำๆนะครับจะเปลี่ยนเป็นชุดปลาใหญ่นะครับจะตีเกี่ยวไส้ไก่ทิ้งไว้ตอนกลางคืนนะครับว่าจะมีสัตว์ใหญ่เข้ามากินของเราก่อนครับรอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับนะครับ ก่อนอื่นต้องสอบถามน้อยบูมก่อนครับว่าตะวันนี่วันหยุดตรุษจีนนี่ลากไปจอมเบ็ดที่ไหนมาครับตะวันครับรู้สึกว่าไปออกกำลังที่ไหนมา
ครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ
นี
กราบสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับก็แต่ว่านี่ก็ไปลุย
่ มาไปเยอะไหนมา
ไปอย่างก็ ไปงัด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 อ่ะ
อ๋อ
งัดทางงัดทางงัดอะครับ
งัดสวาย
แม่น
<laughs>
เจ็ดประมาณ7 แต้มนะครับเพราะว่าใน
งัดสวายแล้ว
EP ที่ผ่านมานี่ก็อู้ถึงว่า เป็นเตื้อแรกครับที่ผมได้งัดสัตว์ใหญ่ครับแต่สำหรับรู้สึกว่าไอ้เจมปีนี้ก็ยังบ่ได้ด้วยเนาะ
ปีนี้ยังไม่ได้งัดสัตว์ใหญ่เลยครับยังมาตามหาปลายี่สกอยู่นะครับยี่สกนวลจันทร์สัตว์ใหญ่ๆนะครับปีแล้วนี่
อ๋อ แต่ผม
ฮิตฮอตขนาดแต่ปีแล้วนะผมยังไม่ได้ทำคลิปนะครับก็ตกตามภาษาเด็กบ้านๆเรื่อยๆนะครับแต่ก็ได้บ่อยนะครับแต่มันมามีคลิปนะครับ <laughs> ติดตรงที่ว่ามันไม่ได้ทำคลิปเตือนนะครับปีแล้วนะครับ เลยหลายๆปีแม่ไม่ได้ทำคลิปนะครับเลยมาเพิ่งจะมาเริ่ม
แต่พูดถึง
หัดทำคลิปประมาณปีแล้วนะครับต้นปีแล้วนี่ไม่ได้นะครับก็ถ้าเป็นทำได้แต่ก่อนก็โอ้ก็น่าจะมีผลงานนึงนะได้ชมนักแล้วครับแต่ว่าเรากำลังเริ่ม หัดทำนะครับก็เลย ยังหาตัวเข้ากล้องยังไม่ค่อยเจอนะครับก็กำลังหัดทำใหม่ตัวนะครับก็ ฝากช่องเจมิชิงและนาชาแนลไว้ตัวนะครับ น้อยบูมีอย่างอู้ครับ
ครับก็ ไอ้
ครับ
แล้วในรถให้มียาคลายเส้นก่อนนะ
มีก่ะเนี่ยต้องกินยาด้วยเจ็บหลังเจ็บเอว
ครับ
มาเยี่ยมแบบ
อู้เล่นกับมาได้นะพอดีว่า มันเนื่องตึงเนื่องนะแต่ผมเป็นอย่างก็มันเป็นกล้ามเนื้อ
เจ็บเป็นโรคเกาต์อ่ะ
ไม่ใช่เป็นกล้ามเนื้ออักเสบไปถามหมอแล้วเปิ้นว่าต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาอย่างน้อยเปิ้นบอก
เนื้อเป็นโรคเกาต์ โรคเกาต์นี่เปิ้นเขากินไก่กินอันนี้นักๆนะกินไก่กินปลาดุกกินปลากดนักๆมันจะช่วยได้เปิ้นว่านะโรคเกาต์นะ
แม่นแม่น แม่น แม่นยิ่งหลาบซ่าทั้งหมอครับของมากตัวครับ
ครับเดี๋ยวติดตามผลงานกันต่อไปนะครับนะครับอู้เล่นกันไปได้นะครับผม
ครับ
ติดตามครับ
ครับเดี๋ยวผมน้อยภูมิขอตัวก่อนนะครับ
ครับมื้อเย็นครับ มื้อค่ำครับ หมูยอทอด สปิวนะครับตกสปิวตอนเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วครับน้อย
20:30ครับ
สองทุ่มเกิงนะครับ
รู้สึกว่าแค่รับแล้วนะแบบนี้
โอ้สองทุ่มเกิงแค่รับล่ะ
เจ็บหัวก็เจ็บ
โอ้น้อยภูมิบอกแค่รับแล้วครับ
เจ็บหัวก็เจ็บหัวมันได้กินแน่นะ
โอ้เอาแล้วครับงานสปิว โอ้โหน้าแบงค์ใส่แล้วครับ วัดอย่างแรงแล้วครับ
เสียนี่ทุ่มน้อยเนาะ
มาติดครับ นะครับ ไปถอยที่วางการมาใหม่ครับ <laughs> ของไอเอก AB นะครับ นี่ เข้าท่าเข้าท่า
เดี๋ยวนี้น้อยเถอะ นี่มาจิบ
นี่ปาทิชูเอานะครับ
มันต้องได้หันแน่มันเดี๋ยวก่อน
เบ็ดหน้าดินครับ อยู่ตรงปูนหมดเลยนะครับ เบ็ดหน้าดินอยู่ซ้ายมือหมดครับ
เออ อาหารนี่เรียกไม่ใส่เบอร์แบบ
นี่ที่วางคันสวยๆ นะครับ โอ้โห มาแล้วครับ
ตัวแรกครับ
ตัวแรกกี่โมงเนี่ยภูมิ
เวลาตอนนี้ 5 ทุ่มพอดีเป๊ะ
5 ทุ่มพอดีเป๊ะ โอ้โห ตัวประมาณฝ่ามือเหมือนกันนะครับ ตุ้ยอยู่นะครับ ตะเพียนตัวนี้
เต็มปากครับ
เต็มปากครับ โดยน้าแบงค์นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เวลาตี 1 แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้านอนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊าปะกันใหม่นะครับ คืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับ เข้านอนก่อนนะครับผม ตี 1 แล้วครับ ครับ สวัสดีวันวาเลนไทน์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์นะครับ Happy Valentine Day ก็เจ๊านี้อยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่วังส้านนะครับ อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนนะครับ ตะคืนทั้งคืนยังเงียบเลยนะครับ เบ็ด ได้ปลาตะเพียนน้อยงานสปิว ตัวเดียวนะครับ ก็เช้านี้ก็ เบ็ดก็เรียงๆกันอยู่เนี่ยนะครับ แปดหลังพอแล้วครับเอาลงแล้วครับ มัน ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ ก็ เดี๋ยวเจ๊านี้ก็ เปลี่ยนอาหารไปแล้วครับ เปลี่ยนอาหารลงครบหมดทุกหลังละรอลุ้นไปเรื่อยนะครับ จนถึงตอนเย็นนะครับ ก็คอยติดตามรับชมกันต่อไปนะครับน้าๆ ครับ ไปครับ ดูมื้อเช้า มื้อเมื่อเจ๊านี่นะครับ เนี่ยนะครับ น้อยภูมิ น้อยภูมิทำหยังกิ๋นครับ ตอนเจ๊า
เมนูหมูทอด น้อยภูมิหมักมาคนเดียวเหรอครับ
หมักมาคนเดียว ไหนดูหน่อยครับ ไหนดูหน้าตามันหน่อย
แต่เสียดายบ่ได้เอากระเทียม โอ้โห เสียดายบ่ได้เอากระเทียมมาน่ะกะ เฮ้
โอเค โอเค
แทนตี้จะได้กิ๋นทอดกระเทียมละ
หมูยอเหมือนจะไม่ไหม้น้อยๆ เนาะ
บ่ไหม้ครับ เนี่ย ดูกระทะได้กับกระทะมันเอาทอดหมูมา
มันเป็นน้ำตาลไหม้ครับ น้ำตาลที่เขาหมักหมูมานะครับ
กิ๋นได้ โอเคครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวขอตัวกิ๋นข้าวเจ๊าก่อนนะครับ
นะ
ครับน้าๆ ครับ ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงเกิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเก็บของแล้วก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ใช้เวลาเดินทางค่อนข้างไกลอยู่นะครับ ประมาณชั่วโมงป๋ายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตี้จังหวัดลำพูนนะครับ ต้องเดินทางกลับเจียงใหม่ ใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆ หน่อยๆ นะครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำแม่วังส้าน อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนนี่นะครับ ก็ทริปนี้ผมก็ปาไปนะครับ ก็ได้ปลาตะเพียนตัวน้อยนะครับ เป็นงานสปิวจากน้าแบงค์นะครับ กิ๋นทั้งหมดคืนนะครับ ได้ประมาณเตี้ยงคืนแล้วครับ ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยไปนะครับ เพราะว่ามันบ่ปอกิ๋นนะครับ สำหรับทริปหน้านะครับ จะไปตี้ไหนนั้นก็ขอน้าๆ ช่วยกดติดตาม แล้วก็กดไลก์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ได้รับชมคลิปใหม่ เวลาผมได้ลงคลิปต่อๆ ไป จะได้มีการแจ้งเตือนน้าๆ ได้เข้ามารับชมได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นั้น ผมก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ สำหรับทริปนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีวันวาเลนไทน์ครับผม Happy Valentine Day